สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเอง วันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องของนิยายแฟนตาซีนะคะกับพารานอมอลเพราะว่ามีคนมาถามครูว่าอ้าวแฟนตาซีกับพารานอมอลต่างกันยังไง คืออธิบายพารานอมอลไปแล้วในคราวที่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้นะครูอธิบายเรื่องแฟนตาซีก่อนแฟนตาซีเนี่ยค่ะมันมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ได้รับอิทธิพลจากนิทานยุคกลางของยุโรปดังนั้นหัวใจของมันมันก็ต้องมีพ่อมดแม่มดเวทมนต์เนี่ยสำคัญเหมือนกับมีเวทมนต์อะค่ะเป็นเป็น บรรยากาศหลักของเรื่องหรือว่าเป็น หัวใจของเรื่องนั่นเองดังนั้นแฟนตาซีเน้นหลักๆเลยก็คือเวทมนต์แต่ทีนี้คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อครู่เนี่ยครูพูดว่าอะไรครูพูดว่าแฟนตาซีเนี่ยนะได้เอ่อเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาโดยที่มันเหมือนมันวิวัฒนาการมาจากนิทาน ช่วงยุคของยุโรปมันวิวัฒนาการมาจากนิทานของยุโรปช่วงยุคกลางดังนั้นเนี่ย นิทานนิทานคนก็ต้องตั้งคำถามแล้วเอาแฟนตาซีนิทานไว้แล้วพารานอมอลคือตำนานแล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนถูกปะ มีกอบลินเงี้ยเออแฟนตาซีก็มีกอบลินเหรอแล้วพารานอมอลก็มีกอบลินเหรอหรือว่าเลพคอนงี้เหรอ แล้วเอาอะไรเป็นเส้นแบ่งระหว่างแฟนตาซีกับพารานอมอลครูก็บอกอย่างนี้แหละค่ะเส้นแบ่งคือเวทมนต์ค่ะแฟนตาซีเป็นเรื่องของเวทมนต์ดังนั้นเนี่ยเอาเจอเลพคอนเหมือนกันเนี่ยคุณทำยังไงกับมันนะถ้าเอาเวทมนต์เสกเวทมนต์ใส่มันหรือไปหาดอกจิกที่มีห้าแฉกมา สู้กับมันเนี่ยนะ อันนี้เป็นแฟนตาซี แต่ถ้าคุณเจอเลพคอนแล้วคุณเอาปืนไล่ยิงอ่ะ อันนี้เป็นพารานอมอลนะคะ ส่วนอีกข้อแตกต่างหนึ่งของแฟนตาซีกับพารานอมอลก็คือว่า คราวที่แล้วครูพูดแล้วเนาะว่าพารานอมอลเนี่ยมันมีนิทานชาวกรุงอะ Area ห้าสิบเอ็ด เอเลี่ยนลักพาตัวเป็นเรื่องที่ชาวกรุงเขาแบบว่าลือๆน่ะมีจระเข้อยู่ในท่อน้ำใต้เมืองปารีสอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็แต่ว่าแฟนตาซีนะแฟนตาซีไม่มีนิทานชาวกรุง แฟนตาซีไม่มีนิทานชาวกรุงนะ แฟนตาซีไม่มี Area ห้าสิบเอ็ดไม่มี มนุษย์ต่างดาวไม่มีจระเข้ในท่อน้ำไม่มีนิทานชาวกรุง แต่แฟนตาซีมีสิ่งที่เรียกว่า Urban Fantasy อะไรคือ Urban Fantasy คือ นางฟ้าภูตเอลฟ์กอบลินออกอะไรเนี่ยมาอยู่รวมกันในสังคมเมืองในปัจจุบันหมดเลยและเป็นเรื่องของเวทมนต์ยกตัวอย่างเรื่อง Bright เรื่อง Bright เนี่ยเรื่องก็คือพระเอกเป็นตำรวจแต่คือโลกเนี่ยมันเป็นโลกที่ เอลฟ์ ออคแล้วก็มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วมีภูตมีเพิดอะไรเยอะแยะไปหมด เรื่องของเรื่องคือพระเอกมันต้องไปสืบคดีที่อยู่มีเอลฟ์อะโดนเสกครึ่งตัวติดกับกำแพงเนี่ยนะ แล้วก็เลยไปสืบคดีแล้วคู่หูของพระเอกเป็นออกซึ่งออกเนี่ยเป็นชนชาติที่โดนเหยียดหยามมากโดนเหยียดหยามมากเลยคือคนแบบว่าไม่อยากจะไปคู่หูกับไอเนี่ยออกอะไม่ชอบอะคือแบบอะไรของแกวะออกเนี่ยโดยมากก็จะต้องเป็นแบบว่าคนพาลเป็นโจรเป็นอะไรเงี้ยนะพอออกมาเป็นตำรวจปั๊บก็ญาติพี่น้องญาติโกโหติกาก็ ตำหนิเขาหมดเลยมนุษย์ก็ไม่รับเขาออกก็ไม่รับเขานะคะ เรื่อง Bright นะคะเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเรียกได้ว่าเป็น Urban Fantasy คือคือคนอะไรนะภูตเอ่อเวทมนต์ทั้งหลายเนี่ยมันมาอยู่รวมกันในสังคมเมืองนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเรื่อง Bright เนี่ยแล้วมันเป็นเวทมนต์ยังไงเวทมนต์ก็คือมีเอลฟ์เรื่องของเรื่องเลยเล่า spoil เลยแล้วกันว่ามันมีเอลฟ์เนี่ยที่ขโมยเอาคาถาวิเศษออกมาแต่เอลฟ์นั้นเป็นเอลฟ์ฝึกหัดมันรู้เวทมนต์แค่ไม่กี่ตัวแล้วแล้วคู่หูของพระเอกที่เป็นออกอะนะ ก็คือแบบสมกับเป็นออกมากเลยคือตัวหนาไงเอากระสุนบังให้เอลฟ์ได้อะไรได้นะ แล้วก็มีเป็นเรื่องของเวทมนต์ยืนยันว่าเป็นเรื่องของเวทมนต์แม้จะมีการใช้ปืนยิงก็ตามนะฮะแต่เป็นเรื่องของเวทมนต์คือเวทมนต์มันเป็นหัวใจของเรื่องมันเป็นแก่นหลักของเรื่องอันเนี้ยก็จะไปอยู่ในภาคของแฟนตาซีนะ ทีนี้ก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องยุโรปยุคกลางอ่ะมันมันมันไม่มันดูไม่เป็นยุโรปแต่มันดูเป็นไทยๆมันเป็นแฟนตาซีได้ไหมอย่างเช่นกระสือแล้วก็ไปนั่งสวดมนต์เอาสายสิญจน์ล้อมจับกระสือถ่วงน้ำเนี่ย เป็นแฟนตาซีหรือเป็นพารานอมอล คือครูพูดอย่างนี้นะคือความแฟนตาซีอ่ะโอเคเรื่องของแฟนตาซีเนี่ยนะ มันจะเกิดที่โลกนี้ก็ได้โลกอื่นก็ได้ในอวกาศก็ได้แต่มันมีลักษณะอย่างหนึ่งคือมันมีความเป็นยุโรปนึกออกปะ กลิ่นอายของแฟนตาซีคือความเป็นยุโรปถ้าเมื่อไหร่มันเป็นไทยอ่ะมันจะไม่ถูกจัดเป็นแฟนตาซีแต่มันจะมักจะถูกจัดเป็นพารานอมอลแม้จะใช้เวทมนต์ก็ตามปราบเสือสมิงใช้กระสุนเสกทำไมฉันใช้ใช้กระสุนนะฉันไม่เสกเหรอฉันก็ใช้เวทมนต์เสกแล้วก็ยิงเสือสมิง อย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันอ่ะหนึ่งมันมีเรื่องของตำนานเสือสมิง ใช่มันมีเวทมนต์แต่คุณจะเห็นว่าถ้าถ้ามันเป็นเรื่องของไทยปั๊บอะมันมักจะถูกจัดอยู่ในพารานอมอลเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฟนตาซีหัวใจมันเลยอะคือนอกจากมันจะมีเวทมนต์แล้วว่า มันจะต้องเป็นลักษณะยุโรปนะคะเพราะว่ามันมันเริ่มต้นจากการวิวัฒนาการมาจากนิทานของยุโรปยุคกลางพวกนี้นิทานแอนเดอร์สัน พวกเนี้ย นิทานกริมอย่างเงี้ยเนี่ยมันวิวัฒนาการมาจากตรงนี้ดังนั้นแฟนตาซีจึงต้องมีความเป็นฝรั่งนะแม้มันจะเกิดใน อวกาศอันไกลโพ้นเนี่ย มันก็ต้องมีความเป็นฝรั่งแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นกระสือเป็นสมิง เป็นอะไรอะโป่งข้างเงี้ยเอากระสุนเสกใส่มันเอาเอาหมอผีมาปราบมันนั่งคำบ่นคาถาเอาควายพยนต์สู้มันอย่างเงี้ย แม้จะใช้เวทมนต์มันก็จะมักจะถูกจับเป็นพารานอมอลนะทีนี้ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นคือพอครูบอกว่าแฟนตาซีมันเป็นเรื่องเวทมนต์แล้วมันเป็นเรื่องยุโรปออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยเนี่ยนะมันก็จะมีคนถามขึ้นมาเองว่าเอาละไซไฟแฟนตาซีแล้วคะไม่เห็นมีเวทมนต์เลยสักเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยคือครูมองว่าอย่างนี้นะเวลาที่เราเขียนไซไฟแฟนตาซีที่บอกไซไฟแปลว่าวิทยาศาสตร์ใช่ปะแล้วก็เอาแฟนตาซีมาต่อท้ายตัวเนี้ยครูมองว่าไอ้แฟนตาซีที่ต่อตรงท้ายอ่ะ มันไม่ใช่การบอกว่าเป็นแนวแฟนตาซีแบบมีเวทมนต์แต่มันหมายความว่าเอาคำว่าแฟนตาซีมาต่อท้ายเพื่อให้รู้เป็นความฝันมันเป็นฝันฝันเพราะมันมันเป็นจินตนาการอ่ะมันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงมันเป็นมันไม่ใช่ไซคือมันไม่ใช่ไซไฟนึกออกป่ะ ไซคือคำว่าแฟนตาซีที่เอามาต่อท้ายคำว่าไซไฟอ่ะมันทำเพื่อให้คนอ่ะรู้ว่าไซไฟแฟนตาซีไม่ใช่ไซไฟมันเหมือนมันเป็นการแยกตัดตัดไซไฟออกจากไซไฟแฟนตาซี เอ่อไซไฟคืออะไรจริงๆครูเคยพูดแล้วในคลิปเอ่อไซไฟ ไซไฟอ่ะมันจะต้องมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายสิ่งนี้ได้อย่างแพะไม่ฟังความฝันของแมลงหวี่ของคุณ ชนะเนี่ยนะคุณก็จะเห็นนะว่าคุณชนะเขาจบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเขาก็มีการเอามาอธิบายถึงการ spin spin เหมือนกับปั่นร่างตัวเองแล้วไปเหวี่ยงตัวเองเข้าไปอยู่ในอีกความเป็นไปได้หนึ่งอีกความถี่หนึ่งแบบเนี้ย ไปอยู่อีกโลกหนึ่งอีกอีกความถี่หนึ่ง คุณก็จะเห็นได้ว่าอย่างเงี้ยเขาเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้เมื่อไหร่ที่เอาวิทยาศาสตร์อธิบายได้แม้มันจะยังทำไม่ได้ในปัจจุบันนะแค่มันอธิบายได้นะมันก็คือไซไฟแต่ถ้าไม่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายอ่ะ มันจะกลายเป็นไซไฟแฟนตาซีคือฝันเอาฝันเอาว่ามันได้ฝันเอาว่ามันได้นึกออกว่าแฟนตาซีก็เหมือนกับบอกว่าฝันเอาอย่างเงี้ยเอออย่างเช่น อวตาร ฝันเอาว่ามันได้เออฝันฝันเอาว่าคนเราอ่ะเปลี่ยนละเอาวิญญาณไปใส่ในอีกร่างหนึ่งได้อย่างเงี้ย แล้วก็ทีนี้ สำหรับครูครูถึงได้บอกว่า ไซไฟแฟนตาซีคำว่าแฟนตาซีคำหลังเนี่ยเอามาต่อท้ายเพื่อให้รู้ว่ามันไม่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อยู่ในเรื่องหรอกมันฝันเอาเพื่อคำว่าไซไฟแฟนตาซีจึงมีขึ้นค่ะเพื่อแยกชนิดประเภทนี้ออกจากไซไฟจริงๆแค่นั้นเองแล้วไซไฟแฟนตาซีอ่ะมันก็อาจจะแตกออกไปเป็นอะไรซูเปอร์ฮีโร่แฟนตาซีใช่ป่ะ space fantasy อ่ะ space fantasy ก็คือ เอ่อ Space Fantasy ก็คือแฟนตาซีที่เกิดขึ้นในอวกาศ ในต่างดาวอย่างเงี้ยคือมันไม่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อธิบาย เอ่อหรือว่า ซูเปอร์ฮีโร่จริงๆซูเปอร์ฮีโร่ครูก็ไม่เห็นว่ามีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อะไรที่แบบว่าอธิบายได้นะวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้แต่มีสาเหตุซุปอ่าอะไรล่ะไอแมงมุมอ่ะ ไอแมงมุมอ่ะนะคุณสไปเดอร์แมนเนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่าสไปเดอร์แมนอ่ะเขาเป็นสไปเดอร์แมนได้เพราะเขาถูกแมงมุมกัดถูกป่ะไอแมงมุมตัดต่อพันธุกรรมกัมมันตรังสีอะไรเนี่ยโดนแมงมุมกัดนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ถ้าถามว่ามีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่มาอธิบายได้ไหมอ่ะว่าโดนกัดแล้ว ดี เอ็น เอ มาต่อกันแล้วกลายเป็นคนใหม่เนี่ย มันไม่มีทฤษฎีรองรับจริงๆอ่ะมันถึงได้เป็นแค่แฟนตาซีเป็นซูเปอร์ฮีโร่แฟนตาซีถูกป่ะอ่ะถ้าเกิดมันมีทางเป็นไปได้อะนะ มันก็ต้องมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นกว่านั้นที่จะอธิบายนึกออกปะ เอ่อมีอะไรกัน steampunk แฟนตาซีอย่างเงี้ยคือ steampunk เราเอาคำว่าแฟนตาซีมาต่อเพื่อให้รู้ว่ามันฝันเอามันมันแยกกับมันแยกออกจาก steampunk ที่เป็นไซไฟ steampunk คืออะไรคือเทคโนโลยีล้ำเลิศเทคโนโลยีล้ำเลิศอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้เทคโนโลยีของคุณอะถ้าคุณอธิบายได้ด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะมันจะไปอยู่ฝั่งไซไฟแต่ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีของคุณอธิบายไม่ได้เลยไฟฉายย่อส่วนขยายส่วนหรือว่าประตูไปไหนก็ได้ที่แบบมันใช้ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้เลยมันจะมาอยู่ที่ฝั่งแฟนตาซีค่ะนะ ดังนั้นเนี่ย สำหรับวันนี้นะคะครูได้พูดชัดเลยว่าอะไรคือแฟนตาซีอะไรคือพารานอมอลแล้วก็เอารวบมาเปรียบเทียบกันถึงแฟนตาซีกับไซไฟอีกนิดหน่อยนะดังนั้นน่าจะมองเห็นภาพแล้วว่าเอาสรุปแล้วกันนะคะคุณน่าจะมองเห็นภาพแล้วว่าโดยสรุปแล้วแฟนตาซีคือเวทมนต์กับความเป็นยุโรป ส่วนพารานอมอลจะเป็นเรื่องของตำนานสัตว์ในตำนานสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เราเอามาเล่าอ่ะโดยที่อาจจะถูกปราบแบบโดนปืนยิงก็ได้หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นปีศาจไทยอ่ะปีศาจไทยที่มันไม่มีความเป็นฝรั่งอ่ะมันก็มักจะถูกจัดอยู่ในประเภทพารานอมอลนั่นเองค่ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย